นิยายสั้นตอน ผีโพง ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก นนท์และลุงเสิร์ชพาหมาดำออกไปหาจับกบตามท้องทุ่งนา เสียงฝนกระทบใบข้าวดังซ่าซ่าทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวขึ้นไปอีก ลุงเสิร์ช เราจะไปทางไหนต่อดี นนท์ถาม ไปทางนั้นเถอะ ลุงเสิร์ชชี้ไปทางทุ่งนาที่มืดมิด ขณะที่พวกเขาเดินไปเรื่อยๆ หมาดำก็เริ่มเห่าเสียงดัง นนท์และลุงเสิร์ชหยุดเดิน และมองไปทางที่หมาดำเห่า พวกเขาเห็นแสงสว่างไฟวาบวาบอยู่ไกลๆ นั่นมันอะไร นนท์ถามด้วยความกลัว นั่นมันผีโพง ลุงเสิร์ชตอบด้วยเสียงที่เคร่งเครียด พวกเขาเดินเข้าไปใกล้ๆ และพบว่าผีโพงกำลังกินเขียดอยู่ แสงไฟจากผีโพงทำให้เห็นภาพที่น่ากลัว นนท์และลุงเสิร์ชตัดสินใจถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ผีโพงก็หันมามองพวกเขาด้วยดวงตาที่แดงก่ำ วิ่ง ลุงเสิร์ชตะโกน พวกเขาวิ่งกลับไปทางบ้านอย่างรวดเร็ว แต่หมาดำกลับวิ่งไปทางผีโพงแทน นนท์และลุงเสิร์ชพยายามเรียกหมาดำกลับ แต่ก็ไม่ทัน ผีโพงจับหมาดำไว้ หมาดำ นนท์ร้องด้วยความตกใจ เราไม่มีทางช่วยมันได้แล้ว วิ่งเร็ว ลุงเสิร์ชตะโกน นนท์และลุงเสิร์ชวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อพวกเขามาถึงบ้านก็ปิดประตูแน่นหนา และนั่งหอบหายใจด้วยความเหน็ดเหนื่อย เรารอดแล้ว นนท์พูดด้วยความโล่งใจ แต่เราต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ลุงเสิร์ชเตือน จากคืนนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านในท้องทุ่งนาก็ต้องระวังตัวมากขึ้น เมื่อออกไปหาจับกบในคืนฝนตก เพราะพวกเขารู้ว่าผีโพงยังคงหลอกหลอนอยู่ในทุ่งนา และไม่มีใครอยากเสี่ยงชีวิตเหมือนนนท์และลุงเสิร์ชอีก แต่แล้วหลังจากที่นนท์และลุงเสิร์ชกลับมาถึงบ้านได้สักพักใหญ่ๆ พวกเขาก็ได้ยินเสียงเห่าของหมาดำที่หน้าประตู นนท์รีบเปิดประตูและพบว่าหมาดำวิ่งกลับมาหาพวกเขาอย่างปลอดภัย หมาดำ เธอยังไม่ตาย นนท์ร้องด้วยความดีใจ ลุงเสิร์ชยิ้มและพูดว่า ดูเหมือนว่าผีโพงจะไม่สามารถทำอะไรหมาดำได้จริงๆ หมาดำเก่งมากที่รอดมาได้ นนท์พูดพร้อมกับกอดหมาดำแน่น